ทุกวันที่เรือเดินสมุทรเข้าเทียบหรือออกจากท่าเรือของประเทศไทย พรั่งพร้อมไปด้วยสินค้านานาชนิดหรือวัตถุดิบ ได้ก่อให้เกิดดุลยภาพขึ้น ระหว่างสินค้าเข้าและสินค้าออก อันเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศ และให้ประโยชน์โยงไปถึงประชาชนทั้งในเมืองและในชนบท การค้าขายกับต่างประเทศของประเทศไทยนั้น ได้กระทำกันมาหลายศตวรรษแล้ว สหรัฐอเมริกาเป็นลูกค้าสำคัญประเทศหนึ่ง การค้าขายกับสหรัฐเริ่มต้นขึ้นมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม มีการเซ็นสัญญาการค้าเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งเป็นสัญญาฉบับแรกของสหรัฐที่กระทำต่อประเทศในภาคพื้นเอเชีย เมื่อไม่นานมานี้ได้มีการปรับปรุงการค้าระหว่างประเทศไทยกับสหรัฐขึ้น ซึ่งจะยังผลดีให้แก่ทั้งสองประเทศ นั่นคือ บริษัทหลายบริษัทจากสหรัฐอเมริกา ได้นำเงินและผู้เชี่ยวชาญเข้ามาดำเนินการผลิตสินค้าในประเทศไทย การเข้ามาลงทุนในประเทศไทยของชาวอเมริกันนั้น เป็นผลให้มีงานใหม่ๆเกิดขึ้น ซึ่งจะช่วยให้คนไทยมีความชำนาญทั้งในด้านการฝีมือและวิชาการ ตัวอย่างง่ายๆในสมัยก่อนโน้น เมืองไทยยังไม่มีพิมพ์ดีดภาษาไทย ดรแม็กฟาร์แลนด์ ชาวอเมริกัน ได้ประดิษฐ์พิมพ์ดีดภาษาไทยขึ้นเป็นครั้งแรกและเครื่องแรก ซึ่งปัจจุบันจะดูได้ในพิพิธภัณฑ์สถาน ถอยหลังขึ้นไปอีกในรัชกาลที่สี่ ดรแดนบลัดเลย์ หรือหมอบลัดเลย์ ได้เปิดกิจการพิมพ์ขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ในปัจจุบันจากการประชุมที่ศูนย์การค้าของสหรัฐในประเทศไทย ปรากฏว่าบริษัทอเมริกันหลายบริษัทได้นำเงินเข้ามาลงทุน และได้นำเอาวิธีการใหม่ๆเข้ามาใช้ จนทำให้เกิดประสิทธิภาพในการเพิ่มผลผลิตทางการอุตสาหกรรม ขณะนี้ชาวอเมริกันเข้ามาลงทุนไม่น้อยกว่า สองร้อย บริษัท มูลค่าของเงินลงทุนประมาณ ห้าพัน ล้านบาท มีหลายบริษัทที่ลงทุนร่วมกับคนไทย อุตสาหกรรมไหมไทยเป็นตัวอย่างที่ดีที่ชาวอเมริกันได้เริ่มต้นของการลงทุนและเจริญเรื่อยมา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บริษัทอเมริกันแห่งหนึ่งได้เปิดกิจการทอไหมไทยขึ้น ทอผ้าไหมส่งไปขายต่างประเทศ ขณะนี้มีบริษัทกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บริษัทดำเนินกิจการเกี่ยวกับไหมไทยกระจายอยู่ทั่วประเทศ ส่วนมากส่งผ้าไหมไปขายต่างประเทศ มีบริษัทอเมริกันอีกแห่งหนึ่งเปิดการทอผ้าไหมขึ้นในภาคอีสานเท่ากับเป็นการช่วยการเศรษฐกิจของภาคนี้และชาวอีสานได้มีงานทำมากขึ้น ในระยะ ห้า ปีที่ผ่านมา ชาวไทยเข้าทำงานกับบริษัทของชาวอเมริกันเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าตัว ทำให้คนไทยมีความชำนิชำนาญในกิจการต่างๆ จากการฝึกอบรมของบรรดาบริษัทเหล่านั้น คนไทยที่มีความชำนาญแล้วเหล่านี้ สามารถเลือกงานทำได้ตามความชำนาญของตน และได้รับเงินเดือนสูงๆ บริษัทอเมริกันไม่แต่เพียงจะอบรมคนงานให้มีความชำนิชำนาญเท่านั้น ยังเปิดโอกาสให้คนไทยเข้าดำรงตำแหน่งในการบริหารบริษัทอีกด้วย นักธุรกิจชาวไทยได้เข้าร่วมสัมมนาความสัมพันธ์ทางการค้า การบริหารกิจการของบริษัทขั้นท้องถิ่น และได้เข้าฝึกอบรมณสำนักงานใหญ่ของสหรัฐอเมริกาอีกด้วย การลงทุนของชาวอเมริกันทั้งการเงินและความชำนาญเป็นผลให้เกิดการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในกิจการผ้าฝ้ายไทย ซึ่งในปัจจุบันนี้มีผู้นิยมใช้ผ้าฝ้ายของไทยเพิ่มขึ้นทั้งในประเทศและนอกประเทศ ศิลปะลายไทยทั้งแบบเก่าและออกแบบขึ้นใหม่ได้นำมาใช้พิมพ์ลงบนวัสดุที่ทำจากฝ้ายหลายชนิด การย้อมสีที่ทนทานและการใช้เครื่องจักรอันทันสมัยทำให้ผ้าฝ้ายของไทยมีชื่อเสียงไปทั่วโลก บริษัทอเมริกันมีบทบาทในด้านหัตถกรรมเป็นอันมาก รวมทั้งการจัดตั้งโรงงานประกอบวัตถุต่างๆสำหรับบริการในกิจการด้านอุตสาหกรรมและการตลาด นอกจากอุตสาหกรรมไหมไทยและผ้าฝ้ายแล้ว บริษัทอเมริกันยังดำเนินการเกี่ยวกับกิจการน้ำมัน ผลพลอยได้จากการกลั่นน้ำมัน ยางรถยนต์ กระดาษ เครื่องดื่มต่างๆ การหลอมแร่ดีบุก การปรุงยา วัตถุก่อสร้างต่างๆ การผลิตอลูมิเนียม แบตเตอรี่ และอื่นๆ บริษัทอเมริกันอื่นๆที่เข้ามาลงทุนในกิจการที่ต้องใช้วิชาการสูงขึ้น ได้แก่ผลิตเครื่องมือเกี่ยวกับการไฟฟ้า สายเคเบิลเพื่อการโทรคมนาคม ซึ่งผลิตออกขายทั้งภายในและนอกประเทศ ที่เห็นอยู่นี้ ชาวไทยและชาวอเมริกันทำงานร่วมกันอย่างชนิดเคียงบ่าเคียงไหล่ มีคนงานอยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ คน ที่ได้รับการอบรมอย่างจริงจัง จากการทำงานไปด้วย ฝึกไปด้วย หรือเข้ารับการอบรมจากโรงงาน ทั้งในสหรัฐอเมริกา และประเทศอื่นๆทั่วโลก ขณะนี้การลงทุนของชาวอเมริกันในประเทศไทย จะมีนักธุรกิจชาวไทยเข้าร่วมทุนด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการลงทุน บริษัทอเมริกันยินดีต้อนรับนักธุรกิจชาวไทย เข้าร่วมทั้งการลงทุนและการบริหารบริษัทด้วยความเต็มใจ นานาชาติส่วนมากนิยมให้ต่างประเทศเข้ามาลงทุนในประเทศของตน สหรัฐอเมริกาก็เช่นเดียวกัน ทั้งนี้เพื่อให้การลงทุนนั้นพัฒนาการเศรษฐกิจของประเทศ แต่ละชาติพากันตระหนักว่าเงินลงทุนจากต่างประเทศ และวิชาการต่างๆที่นำเข้ามาใช้ปฏิบัตินั้น เป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะไขไปสู่ความสำเร็จตามแผนพัฒนาของประเทศตน